กลับเข้ามาพบกับรายการ Vintage Hit Song กันต่อนะครับ
จากการขุดค้นทางโบราณคดีพบซากสิ่งก่อสร้างหินที่ก่อเรียงกันสูงขึ้นเนี่ย อายุราวๆเนี่ย 9,000 ถึง 10,000 ปี ซึ่งสันนิษฐานในเบื้องแรกว่าคือกำแพงเมืองที่ปรากฏในพระคัมภีร์ แต่ในเวลาต่อมาฮะเมื่อขุดค้นและก็พิสูจน์หลักฐานเพิ่มเติม พบว่ากำแพงหินนั้นเนี่ยมีซากเปลือกเมล็ดข้าวปะปนอยู่จำนวนมากนะฮะจึงตั้งข้อสันนิษฐานใหม่ว่าเป็นฉางข้าวและก็ธัญพืช มากกว่าที่จะเป็นกำแพงเมืองตามตำนาน นอกจากนี้ครับการขุดค้นยังพบซากการเลี้ยงสัตว์เครื่องมือหิน หัวลูกศรหิน หินเหล็กไฟนะอย่างไรก็ตามนะฮะแม้ว่าจะไม่ใช่กำแพงเมืองตามไบเบิล แต่การพบฉางข้าวที่เก่าแก่เนี่ยหมายถึงการก่อร่างของชุมชนเมืองระดับที่เกิดการสะสมเสบียงธัญญาหารเอาไว้ นะเอาไว้ระยะยาวเลยทีเดียว และก็เป็นเมืองที่ประชากรเนี่ยตั้งถิ่นฐานอย่างต่อเนื่อง ในยุคสำริดครับราวๆ 1,500 ปีก่อนคริสตกาลเนี่ยพบหลักฐานของสงคราม ไม่ว่าจะเป็นซากกำแพง อาวุธโลหะ จึงคาดว่าการลุกรานของยิว ต่อชาวคานาอันดั้งเดิมในคัมภีร์เนี่ยเกิดขึ้นในสมัยนี้ โดยถิ่นฐานของเจริโคอยู่ในอิทธิพลของชาวนครรัฐ ไมแทนี ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของจักรวรรดิฮิตไต และก็อยู่ในรอยต่ออำนาจอิทธิพลของอียิปต์ การเอาชนะเจริโคและก็เข้าไปปกครองแคว้น คานาอันของชาวยิวในยุคของ โยชูวา ได้ก่อร่าง สภาพสังคมของเอเชียไมเนอร์ให้เข้าสู่ยุคปลายของยุคโบราณก่อนนะครับ
พักสักครู่แล้วกลับมาติดตามกันในช่วงต่อไปของรายการสักครู่ครับ